係員の人に言って、やばい、どうしましょうって言って、多分トレインの中に忘れてきちゃいましたって言って、うわ、もうこれ見つかんないかも。まだタイに来てさ、いろいろ撮影もあるしさ、ここにはさ、たくさんの思い出が詰まってるのに、カメラなくしちゃってと思ったら。後ろからカメラ持ったお姉さんがさ、来てさ、係員の人が見つけてくださりました。もうよかった、見つかって。もうね、手から離さないようにします、ちゃんと。よし、よかった。
ยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นในชื่อช่อง Annie's Trip ซึ่งเธอก็ได้เดินทางท่องเที่ยวมากมายทั่วโลก แต่เธอต้องมาเสียน้ำตาให้กับประเทศไทย เนื่องจากว่าความมีน้ำใจของเจ้าหน้าที่ไทยนี่แหละ เรียกได้ว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่ได้ทำของหาย แล้วก็ได้ของนั้นคืน ซึ่งเธอได้ลืมกล้องถ่ายภาพที่ซื้อมาใหม่บนรถไฟฟ้า Airport Link ทันทีที่รถไฟฟ้าถึงสถานีพญาไท เธอก็นึกขึ้นได้ว่าเธอลืมกล้องไว้บนรถไฟ พอเธอนึกขึ้นได้ รถไฟก็น่าจะออกจากสถานีไปสักพักแล้ว เธอจึงตัดสินใจติดต่อกับเจ้าหน้าที่สถานีว่า เธอได้ลืมกล้องถ่ายภาพไว้บนรถไฟ ช่วยดูให้หน่อยว่ากล้องมันยังอยู่หรือเปล่า
うわ、もうこれ見つかんないかも。まだタイに来てさ、いろいろ撮影もあるしさ、ここにはさ、たくさんの思い出が詰まってるのに、カメラなくしちゃってと思ったら。
และหลังจากผ่านไปไม่กี่นาที เธอก็ได้รับข่าวดีจากเจ้าหน้าที่ว่า เจ้าหน้าที่ได้พบกล้องของเธอแล้ว ซึ่งทำให้เธอปลาบปลื้มใจดีใจสุดๆ จนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
後ろからカメラ持ったお姉さんがさ、来てさ、係員の人が見つけてくださりました。もうよかった、見つかって。もうね、手から離さないようにします、ちゃんと。よし、よかった。
ซึ่งเธอก็คิดว่าเธอจะสูญเสียกล้องไปแล้ว ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในกล้องนั้นไม่ใช่กล้องถ่ายรูป แต่เป็นความทรงจำและวิดีโอฟุตเทจที่เธอถ่ายไว้ แต่เธอกลับได้กล้องคืน นั่นจึงทำให้เธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่กับความมีน้ำใจของคนไทย เรียกได้ว่าต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ Airport Link เลยจริงๆ ที่ได้สร้างประสบการณ์ความทรงจำดีๆ ให้กับนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นคนนี้หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เธอก็ได้เที่ยวเมืองไทยต่อ เพื่อนๆสามารถดูคลิปเต็มได้ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ เรามาดูความคิดเห็นมุมมองของคนไทย และคนญี่ปุ่นว่าเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนทำให้คนญี่ปุ่นต้องเสียน้ำตา เพราะความใจดีของคนไทยนี่แหละ เรามาดูความคิดเห็นของคนไทยก่อน คนไทยคนแรกได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยและคนไทยยินดีต้อนรับคนญี่ปุ่นเสมอ คนไทยรักคนญี่ปุ่นค่ะ พอเจ้าของช่องได้เห็นก็เลยเข้ามาตอบกลับว่า ฉันก็รักประเทศไทยเหมือนกัน
かわいい。
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า เราหวังว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ที่ดี ความทรงจำที่ดีในการเยือนเมืองไทยครั้งนี้ ขอบคุณที่นึกถึงประเทศไทย เรารักและเคารพคนญี่ปุ่นเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ขอบคุณที่ทำงานหนัก ประเทศไทยและคนไทยยินดีต้อนรับ เที่ยวให้สนุกครับ ความคิดเห็นคนไทยคนต่อมาได้บอกไว้ว่า ญี่ปุ่นและประเทศไทยเพื่อนรักตลอดไป ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ญี่ปุ่นคือมิตรภาพแท้ของไทย เวลามีวิกฤตหรือปัญหาอะไรก็จะช่วยเหลือกันมาตลอด ไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยรักคนญี่ปุ่นครับ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ขอบคุณที่รักประเทศไทย ฉันก็รักญี่ปุ่นเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อไปนี้จากคนญี่ปุ่นเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร คนญี่ปุ่นคนนี้ได้บอกไว้ว่า ดีใจจริงๆที่กล้องของคุณกลับมาอย่างปลอดภัย ฉันคิดว่าถ้าทำหายในประเทศอื่นต่างประเทศคงไม่ได้คืน มันมหัศจรรย์มากๆ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ผมไปมาหลายครั้งแล้ว คนไทยก็ใจดีหลายคนครับ ความคิดเห็นต่อมาได้มาแชร์ประสบการณ์ โดยเขาได้บอกไว้ว่า ดีใจมากที่คุณได้กล้องกลับคืนมา เมื่อปีที่แล้ว ผมทำโทรศัพท์มือถือหล่นหายที่แผงขายอาหารในสีลมในวันแรกที่ผมไป และผมก็ตระหนักได้ว่ามือถือมันหายก่อนที่ผมจะขึ้นรถไฟใต้ดินด้วยความสิ้นหวัง ผมจึงย้อนกลับไปอีกครั้ง และสาวคนหนึ่งที่ร้านขายถุงเท้าบนถนนก็ได้หยิบมันขึ้นมาและพูดกันว่า นี่คือของคุณ แล้วเขาก็ยื่นให้ฉัน เมืองไทยมีคนใจดีมากมายจริงๆ แหม่ คนญี่ปุ่น confirm ให้แล้ว ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ดีใจจัง มันคือปาฏิหาริย์จริงๆ ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นต่อมาได้บอกไว้ว่า ฉันดีใจที่คุณพบกล้อง คนไทยใจดีจริงๆ เมื่อจะลุกไปไหนกรุณาตรวจสอบสัมภาระก่อนออกจากพื้นที่ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า คนไทยนี่ใจดีกันทุกคนเลยจริงๆ ฉันมาเมืองไทยหลายครั้งแล้ว ไม่เคยมีประสบการณ์แย่ๆเลย ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่านั่นมันวิเศษมากที่เจอกล้อง โดยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น Security หรือรปภ.ที่ดีที่สุดนั้นก็คือประเทศไทยและสิงคโปร์ ฉันอยู่ไทยมาสองปีแล้วรปภ.ที่นี่ดีสุดๆ ความคิดเห็นต่อมาจากคนญี่ปุ่นได้บอกไว้ว่า เอ๊ะมันวิเศษไปเลยที่ได้กล้องกลับคืนมา ถ้าเป็นในอดีตคงเป็นไปไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นโอกาสอันแสนดีที่จะได้คืน เห็นวิวัฒนาการของประเทศไทย ขอบคุณ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ถูกต้อง โอกาสกลับไปเที่ยวเมืองไทยสูงขึ้นฉันได้กระเป๋าสตางค์และสมาร์ทโฟนคืน ฉันคิดว่าเนื่องจากเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธและการสะสมบุญ จึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ฉันคิดว่าการให้เงินห้าร้อยบาทเป็นการขอบคุณที่ดี และขอปิดท้ายความคิดเห็นจากคนญี่ปุ่น เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาไทยเขาได้มาบอกไว้ว่า การออกเสียงกอบกะไม่ถูกนะ ต้องบอกว่าขอบคุณค่ะอันนี้ถูก เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปวิดีโอที่คนญี่ปุ่นต้องน้ำตาไหลให้ประเทศไทย เนื่องจากว่าหญิงสาวคนนี้ เธอได้เห็นถึงน้ำใจของคนไทย ที่เธอไม่คิดว่าจะได้กล้องกลับคืนมา สุดท้ายเธอก็ได้กลับคืนมา ต้องขอปรบมือชมเชยเจ้าหน้าที่ แอร์พอร์ตลิงก์เลยจริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร ก่อนจะจากกันไปขอบคุณสายไว เม้นหนึ่งเม้นสอง เม้นสามเม้นสี่ เม้นแรกมาไวเสมอ อย่าลืมกดติดตามถ้าคุณชอบใจคลิปแนวนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ただ伝えたい想い、他には何もいらない。